Stop the clocks, it's amazing. You should see the way the light dances up your hair. A million colors of hazel, golden and red. Saturday morning is fading. The sun's reflected by the coffee in your hand. My eyes are caught in your gaze all over again. We were love drunk, waiting on a miracle, trying to find ourselves in the winter snow. So alone in love, like the world had disappeared. Oh, I won't be silent and I won't let go. I will hold on tighter till the afterglow, and we'll burn so bright till the darkness softly clears.
เก็บกล้องแล้วปิดยังวะ โอเค เก็บก่อน
Oh, I will hold on
ไปแล้ว ฮะ
to the afterglow. Oh, I will hold on to the afterglow. The weather outside's changing. The leaves are buried under six inches of white.
ดูจากท่าก็รู้ว่าไม่ค่อยเหนื่อยเลย
I
เอาเอาก้าวขาไม่ออกเอาไม่หยุดเอา
unwind. This is a new dimension. This is a level where we're losing track of time. I'm holding nothing against it, except you and I.
ยังยัง
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดกระเป๋าดีกว่า
ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่
We were love drunk, waiting on a miracle, trying to find
เราก็ต้องได้แล้ว
กระเป๋าไม้อะ
ourselves in the winter snow. So alone in love, like the world had disappeared. Oh, I won't be silent and I won't let go.
แหก
I will hold on
แหกหลายแหกแล้วนะ
afterglow, and we'll burn so bright till the darkness softly clears. Oh, I will hold on to the afterglow. Oh, I will hold on to the afterglow.
Oh, I will hold on to the afterglow.
ถ้าเหนื่อยจะก้มหน้าก้มตาอย่างเงี้ย นางบอกอะไรไม่รู้สามโลแล้วเรามาเราขึ้นมาจากตรงไหนอ๋อนี่ซัมแฮกบ้าน
บ้านสีฐานสิ
อยู่อาเฮียตอนแรกใช่ไหมปุ๊บปุ๊บ
แล้วเหลือกี่ซ้ำ
โอ้เดี๋ยว ตรงนี้ชันเหรอ เราอยู่ตรงนี้ซัมบอลนี่นี่ตรงนี้ขึ้นไปจะชันขึ้นไปอีก
ไหน
ชันกว่าที่เรามาอีกอะ
เอาเอา
ดูจากทรงแล้ว
ดูอย่าไปดู
มาสิ
อุ้ย
สองสาม
ใครบอกเดินสบาย เดินสบายแค่ตรงนี้เหรอ
สบาย
ทำไมมันไม่เหมือนในรูปอะ
เฮ้ยอย่าไปพูดแบบนั้น
มาหันมา
อย่าตัดกำลังใจเพื่อนสิ
เอ้ยดูจากดูจากโลกเราน่าจะเดินชิว
สอง
สบายสบาย
Stop the clocks, it's amazing. You should see the way the light dances up your hair. A million colors of hazel, golden and red. Saturday morning is fading. The sun's reflected by the coffee in your hand. My eyes are caught in your gaze all over again. We were love drunk, waiting on a miracle, trying to find ourselves in the winter snow. So alone in
มาได้ครึ่งทางเองเหลืออีกครึ่งทาง
เหนื่อยมากเลยค่ะ
คิดว่าใกล้จะถึงแล้วนึกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เองปฏิโท
เพิ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์เองเหรอ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอง
I will hold on tighter till the afterglow, and we'll burn so bright till the darkness softly clears. Oh, I will hold on to the afterglow. Oh, I will hold on to the afterglow. The weather outside's changing. The leaves are buried under six inches of white. The radio is playing iron and wine. This is a new dimension. This is a level where we're losing track of time. I'm holding nothing against it, except you and I. We were love drunk, waiting on a miracle, trying to find ourselves.
สิบเอ็ดโมงสามสิ ห้าเราอยู่ที่ซัมซัมอะไรอ่ะ
ตำกกโดน
ซัมกกโดน ก็เหลืออีกกี่เท่าไหร่นะโลนึงอยู่ละ
เราอยู่ประมาณโลครึ่ง
อีกหนึ่ง
โลเจ็ด
หนึ่งโลละกันกลมๆถึงหลังแป
กลมยังไง มาเขียนว่าโลเจ็ด
กบ
โลโลเจ็ดไม่กลมมัน
เมื่อกี้อานัทบอกกูโลห้าตั้งแต่ตรงนู้นแล้วมึงมาโลเจ็ดได้ไง
โลเนี่ยป้ายเนี่ยโลเจ็ดโลเจ็ดห้าสิบ
โลเจ็ดก็เขา
แล้วมึงตีกลมๆบอกเหลือโลนึง
ให้ปัดขึ้นไม่ใช่
คือแบบกลมนี่ตัดห้าทิ้งไปเลยไง
หลอกกูอ่ะ
แล้วปัดเศษใหญ่ๆไง
ตัดทิ้งไปเลย เราจะวาร์ปกันไปไปถึงเต็นท์เลย
ตัวเอง ไป
วาร์ปไปเต็นท์เลย
ไปถึงเต็นท์เลยตอนเนี้ย
บอกโลเจ็ด
ไปฮะ
Oh, I will hold on to
อันนี้ชื่อซัมอะไร
อันนี้ซ้ำแคร่
ซัมแคร่อ๋อซัมแคร่ถ่ายยัง
ถ่ายถ่ายสองกล้องเลยถ่ายสองกล้อง
ซัมแคร่ซัมแคร่เพราะว่ามีมีแคร่เยอะซัมสุดท้ายนะคะก่อนที่เราจะไปถึงแต่
ไม่
เดี๋ยวต้องขึ้นไปอีก หนึ่งจุดสาม กิโล แล้วก็ไปหลังแปอีกเท่าไหร่ สามจุด สามจุดสาม ก็ตอนนี้จะพักเพื่อเติมพลังงานนะคะ
เดิน
energy ก่อนมีผู้บาดเจ็บแล้วหนึ่งนะคะอยู่ด้านหลังแพนกล้องค่ะ
ไม่คุยกับใคร
แผนกองของไม่ไหวแล้วคุย
แกท่านานเลย
ไม่
โอเคขอตัดภาพไปกินข้าวก่อน
คุยกับเพื่อนอยู่ตอนตอนห้าร้อยเมตร
She said, baby, I'm
เฮ้ยกินจริงเหรอถ่ายเล่นอ่ะ
afraid to fall in love.
จริงๆเหรอ
เล่นที่ไหน อย่าเล่นกับน้องให้หน่อย
เป็น ขอบคุณอาหารมื้อนี้
เอาทุกอย่างอาหารทุกอย่าง
มีห้องน้ำไหมอ่ะ
เขาต้องเอาตั้งแต่แรกไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ฮะเขาต้องสวดก่อนตั้งแต่แรกแล้วก็มีขอบคุณด้วยใช่ไหม
Told
ต้องมาเข้าห้องน้ำก่อนปะ
เออไปเข้าห้องน้ำ
เออ
Guess it's all a game of patience. She said, what if I dive deep? Will you come in after me? Would you share your flaws with me? Let me know.
ห้ากิโลแล้ว ก็โอเคนะ
Told her thinking is all wrong.
ก้อนหินแค่ แบบ ก็ไม่ได้ สูงเท่าไหร่ขาสั่น
Love will happen when it won't.
ในเลข ห้ามีน้ำตาซ่อนอยู่
เลขห้ามีน้ำตาซ่อน อยู่
No, it hurts sometimes, but don't let it go. 'Cause I want you. I want you. I want, I want you. 'Cause I want you. 'Cause I want you. I want, I want you. She said, what if I tell you all the things I've done?
Would you run away from me? I told her, baby, we all got bags full of shit that we don't want. But I can unpack it for you, baby. She said, what if I dive deep? Will you come in after me? Would you share your flaws with me? Let me know. Oh, I told her thinking is all wrong. Love will happen when it wants.
ถึงแล้วค่ะหลังแปสวรรค์เราเจอสวรรค์แล้ว โอ้ยหลังจากเกือบตาย รอเพื่อนอีกสองคนค่ะ จับเวลาได้เลย ตอนนี้เหรอ บ่ายโมงสี่สิบสองเพิ่งถึงหลังแป estimate ว่าน่าจะถึงที่ราบที่กางเต็นท์เนี่ยสี่โมงเย็น
I want you. I want, I want you.
ใช้เวลาห่างเพื่อนไม่นานเลย
I
เย้เย้
want, I want you. I want you.
มันจะเป็นแสงและเงา แต่ว่าสวย
Yeah.
หมดเลย
ขอบคุณค่ะพี่
ฝั่งนู้น เคลียร์ยัง
ชมพู
ก่อนไหมเราต้องเอาผ้ารองมาก่อน
หนึ่งสี่แปด
เอ่อ มีดูพระอาทิตย์ตกดินที่ผาหมากดู
She said, baby, I'm afraid to fall in love.
สองจุดสองโล ค่ะสู้ๆ เพื่อนทิ้งเราหมดแล้วเหลือแค่นี้
'Cause what if it's not reciprocated? I told her don't rush, girl, don't you rush. Guess it's all a game of patience. She said, what if I dive deep? Will you come in after me? Would you share your flaws with me? Let me know. Yeah. I told her thinking is all wrong. Love will happen when it wants. I know it hurts sometimes, but don't let it go. 'Cause I, Want you. I want you. I want you. I want you, babe. I want you. I want you. I want you.
สุกแล้วใครจะเอา
เอา
ตักเลย
She said, what if I tell you all the things I
พรุ่งนี้เย็น ข้าวต้มข้าวต้มกุ้ย
ทางนู้นมีนะ
มีไหม
มีไอ้นี่ มีก๋วยเตี๋ยวมีอะไร
มี ตรงโน้นเห็นเดินไปเขา อืม ข้าวขาหมู
ข้าวขาหมูเออตอนเช้า
แล้วก็ลองไปดู
ข้าวขาหมูมันต้องกินตอนเช้า
ใช่ข้าวหมูนะ ไม่ตอนเช้ากินได้แค่ปลาโกข้าวต้ม
เฮ้ยน้ำแพงมาก
รักษาทั้งชีวิตตอนแรกบอกว่าจะซื้อสอง
อย่าร้อง ขอเดียวก่อน
After me, would you share your flaws with me? Let me know. I told her thinking is all wrong. Love will happen when it wants. I know it hurts sometimes, but don't let it go. 'Cause I want you. I want you. I want you. I want you, babe. I want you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 .